ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผม ฝนตกปลอยๆ ประมาณสามชั่วโมงแล้วนะครับ ยังไม่เซา ตอนนี้ก็ซ้อมรำแล้วครับพี่น้องครับ กำลังสิทำอาหาร <coughs> กำลังจะสับมะละกอ สิตำบักหุ่งแล้วก็ต้มบักเขือนะครับ นี่ ต้มบักเขือ ต้มบักเขือ ต้มบักเขือนี่สิเฮ็ดหยังเกาะ
ป่นมะเขือ
ฮะ ฮะ
ป่นมะเขือ
ป่น
อืม
ป่น ป่นนี่อันเดียวกันกับเนียนแม่นบ่ เนียนบักเขือแม่นบ่แม่ บ่แม่
อันเดียวกันละครับอันเดียวกันละครับ
บ่ แล้วก็จะคั่วไข่ด้วย
คือบ่ทอด
ใส่ผัก ทอดเฮ็ดหยังมันมัน มันจะอ้วน
ไม่ควรพิมพ์ละมันน่ะ
<laughs> บ่ทันได้ว่าหยังอยู่แค่ว่ามันสิอ้วนซื่อซื่อ
พี่โจกเขามา
เขาอยู่ไส
อยู่ดง
โอ้ย สภาพ บอกสาลี่เอามาส่งเร็วเร็วโทรไป
เดี๋ยวไปนอนแล้วก็ฝัน
ไม่นอนเลยไป
ไปเบิ่งร้านต่อยมันเขาปิดอะไรยัง
โอ้ย
สันกับร้านปูเล่น่ะ
ค่ำปานนี้
ไปเอาอยู่มองกับไปสื่อพู้นแล้ว
ยังบ่ล่ะ
แม่ก็ซื้อแล้วเขายังเปิดกับใครเด้
แม่นี่ย่านเขาปิดที่หาโมง
กันไปเบิ่งตอนนี้อาจสิทัน
เออก็สิไปเบิ่งตอนนี้ล่ะ
เพราะว่าร้านปูเล่ปิดหาโมง
กินข้าวแล้วบ่ กำลังตามมาหุ้งลูก อันนี้ก็ไปซื้อตะบักหุ่ง แม่แสดงว่าเขาเปิดร้านอยู่นี่
นั่น โอเคครับผม สต็อปก่อน มีหยัง
เขา
มีแล้วเนาะซื้อมาแล้ว ข้าวเหนียว
คือดับวะ
ข้าวเหนียวเดะ
อืม
ป่นแต่บักเขือบ่หรือว่าใส่ปลาทูนำ
แล้วประตูแล้วประตูบ้านสุกเอาเพชรเพชรหรือเอาบ่เพชร
ตอนนี้พระเอกตันก็กำลังทอดปลาทูทะเลนะครับผม
ทูมันก็มีแต่ป่าทะเลแหละไอ้
<coughs> เอาคือตำค่อยแท้
จานมันผง
เอาดับอีกแล้ว
โอ้
เดี๋ยวคอยดิ
คือบ่ตำแต่บักพริกก่อน มันจั่งอั่น
จานมันแหลก
อันแก๊สน่ะผ่อนคักมันก็ดับ
แมน
สิผ่อนค่อยค่อยมันก็บ่ได้บัดมันวือวือวือมันแรง
ครัว
คือว่าทอดไข่ก่อนทอดปลาทู
เพิ่นสิครัว
ฮะ
เพิ่นสิครัว
บอก
รอดู เอ่อ ป่นบักเขือน้องบอมนะครับสิกินได้เหมือนที่โฆษณาไว้หรือเปล่านะครับผม ปรุงแล้วบ่นี่
บ่แล้วท่านได้ใช้ปลาทูอยู่
หลังจากนั้นก็ใส่ เนื้อปลาทูแล้วก็ ปรุงรสครับ <coughs> ส่วนในกระทะนี้
มากมาก ป่นบักเขือบาดเจ้าใส่บักนาวบ่
หึป่นบักเขือคือสิใส่บักนาว
ให้มันหอม
โอ้ยมันก็ส้มแล้วเนาะ
ชิมให้แน่นะ
โอ้โห
มันเป็นตาจัง
ใส่เอามาชิมเบิ่ง
ปลาแดกอีกบ่
นัวเลยล่ะ ใส่ปลาแดกอีกน้อยหนึ่งก็ได้ ได้แล้ว มันก็เผ็ดอยู่เดะล่ะคือว่าบ่เผ็ด
ใส่พริกป่นลงไปเนาะ
เอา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 มันไหม้แล้วบ่ไข่ ไข่ไข่โอ้ย นั่น ใกล้สุกแล้ว หลังจากนั้นก็ใส่ ผัก อีตู่ลงไปแล้วก็ ผักหอมต้นนะครับ หรือผักบัวนั่นเอง สุกเป็นที่เรียบร้อยครับผม คั่วไข่ใส่กระทะ
เฮ็ดหยัง
ช้อนบ่ บ่
ใส่บักเขือหลายแท้
บ่หลายเดะล่ะ กดแล้วบ่
ก็ล่ะ เป็นหยังคือใส่บักพริกเขียวเหม็นขิว
มันเหลือแต่อันนี้
พริกแห้งเด้
ก็ใส่ละสามเม็ด
ซื้อข้าวมาหลายอยู่บ่นี่
สามสิบ
โอ้
ตำบักพริกแล้วก็ใส่ปลาแดกแล้วก็ ใส่ชูรส ลงไป น้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็ใส่ อุ้ย
บ่ทันได้ตำอยู่ใส่บักหุ่งแล้ว
อืม มันลืม หิวเนาะ
หิวก็เฮ็ดไวไวตั่ว
ใส่มะเขือเทศลงไป ก็ใส่บักนาวครับผมไม่ต้องบีบเพราะว่า มันสม
ใส่น้ำตาลแล้วยัง
ใส่แล้ว ย่านแต่บ่ใส่เนาะ
ตำบักหุ่งคือตำบักหุ่งโบราณให้
เป็นหยัง เส้นบักหุ่งกับ เอ้ย
จักเองค่ะ
โคโลคิเล อือหือ
บ่แซ่บ นั่น คันแซ่บคือใส่ปลาแดกอีก
มันบ่นัว ซึ่งว่าบักหุ่งมันหลาย พอแล้ว
ยั่วบ่เป็นตาเข้ากันให้
โอ้ยไปเบิ่ง ทางอื่นเขาตำแหน่แห้ง โคโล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  สิบวิเอาออก สินบักหุ่งยังอันนี้อยู่ แซ่บบ่แซ่บบ่กินโลด
เว้าแบบนี้แปลว่าบ่แซ่บติ
กินเพื่ออยู่
กัน ข้อยอยู่เพื่อกิน
นั่นเดียวกว่ามันนั่นอ้วน จบข่าว แจ้งหน้าที่นะ
สามนาที
เสร็จเรียบร้อยครับผม
แม่ซุปบักเขือที่แซ่บที่สุด
ใช่ล่ะ ซุปบะเขือ
นี่ดิ
ซุปบะเขือตำบักหุ่งขัวไข่ ทอดปลาทูแล้วก็ อะไรนะ อันปูปูอีหยังสักอย่างปูอัด
ปูอาด
ปูอัด มาครับกินข้าวแลงนำกันครับพี่น้องครับ
ไล่ซื้อบ่ถือค่ะ ปูอาดอีกทีปูยังสักอย่าง
รับประทานอาหารเย็นด้วยกันครับ
สักอย่าง